สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจตาพารวยเนาะค่ะ จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา เป็นวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะ มีเจ๊ปากแดงอเพชรของเจตาเนาะค่ะ ลาวพัฒนา เป็นจั่งใดกันแน่เนาะพี่น้องหนาวกันบ่เนาะทุกมื้อนี้ มื้ออื่นยามมื้อแลงสองทุ่มครึ่งเนาะ เจอกันเนาะพี่น้องพิจารณาแนวทางลาวพัฒนารัฐบาลลาวออกเนาะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ จ้านี่ก็จะเป็นแนวทางของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ เจ๊ปากแดงของเพิ่นเข้าเด้อค่ะเมื่อวานนี้ วันที่สิบห้าเนาะ เจ๊ปากแดงเพิ่นเอามาวาง เข้าไปวิ่งค่ะ ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะ นี่ประวัติเพิ่นเนาะ เพิ่นเอามาวางหนึ่งงวด วันที่สิบ แล้วก็วันที่แปดเนาะค่ะ สับบ่เรียบร้อยปานใดตอนนี้ วันที่สิบสามหลุดเนาะ วันที่สิบห้าบ่หลุดเนาะค่ะ เจ๊ปากแดงแนวทางใหม่เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เจ๊ปากแดงที่เอามาวางทางช่องเจตาพารวยเนาะ สองตัวเข้าตัวก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะ นี่ประวัติเพิ่น ขอบคุณหลายๆที่เอามาวางแนวทางทางช่องเจตาพารวยเนาะค่ะ งวดวันที่สิบห้าเข้าไปหนึ่ง แนวทางใหม่ของวันที่สิบเจ็ดค่ะ เพิ่นให้มาแล้วเจ๊ปากแดง มีไผตาม มีไผเบิ่ง มีไผพิจารณาบ่น้อพี่น้อง ของเจ๊ปากแดงคนใหม่เนาะ แนวทางเพิ่นเอามาวางทางช่อง ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้นำนี่เด้อพี่น้อง เจ๊ปากแดงเนาะ พิจารณาซ้อมกันไปเนาะ ก็ลองเบิ่งล่ะค่ะ เอาไปเปรียบเทียบใส่เซียนอื่นเนาะ เอาไปแทกไปแน่ เอาไปแนม แล้ว แล้วแต่ที่ชอบเนาะค่ะ ผู้ใดมักของไผเฮาก็จัดไปว่า ลางเที่ยก็เอามาเรียงใส่กันว่ามันคือกันบ่เลขผู้ใดเข้าหลายกว่ากันเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเซียนเก่าเซียนใหม่เนาะ แนวทางของไผ เฮาก็เอามาแลใส่กันเบิ่งใส่กันคือกันนั่นล่ะค่ะ เฮาชอบเฮาก็จัดเนาะค่ะ มาเบิ่งโตใหม่ของเพิ่นค่ะ ของเจ๊ปากแดงเนาะ วิ่งรูดของเพิ่นจะมีหนึ่งกับหกค่ะ สองตัวหกหาง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หกสาม หกสอง หกศูนย์ค่ะ เบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งกับหกหกเนาะ สามตัวเพิ่นให้มาสามหางหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง สามตัว หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสอง หนึ่งหกศูนย์ ตัวเน้นตัวเจาะสาม สามหางค่ะเพิ่นเน้นมาหนึ่งหกหกสามกับหกศูนย์ค่ะ วิ่งรูดก็อย่าลืมอย่าพลาดกันเนาะพี่น้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดละเนาะลูกเนาะอัน เอฟ ซี ทุกท่าน พี่น้องทุกคนเนาะเกิดขึ้นได้หมดเลข เลขมีเข้ามีหลุด ถ้าเลขหลุดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะกราบขอโทษหลายๆคันเลขหลุด มาเบิงมาเบิงแนวทางของคนต่อไปเนาะค่ะ นี่จะเป็นของเจตาพารวยค่ะ นี่เป็นวันที่สิบห้าวันที่สิบห้าของเจตา เข้าไปสามเนาะค่ะ เข้าไปสามเข้าวิ่ง วิ่งตัวหนึ่งนี่ประวัติค่ะ ประวัติกับท่านได้เรียนใส่สมุดอยู่ วันที่หกก็เข้าไปศูนย์วันที่แปดหลุด วันที่สิบก็หลุด วันที่สิบสามก็หลุดเนาะพี่น้อง ตั้งแต่วันที่สามมาเนาะของเจตา อันนี้ก็คือประวัติเนาะค่ะ ก็คือประวัติให้กันเบิงให้พี่น้องเบิงว่า เออ เลขบ่เข้าหรือเลขมีหลุดหรือเลขเข้าโตหนึ่งสองโตเนาะ เอาให้ชัดเจนเลยเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางของลาวพัฒนาของในช่องเจตาเนาะ มาเบิ่งตัวใหม่กันค่ะ วันใหม่แล้ว วันที่ใหม่ก็ลองเบิ่งใหม่อีกเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งรูดของเจตาจะมีสี่กับเก้าเนาะสองตัวหกหางสองตัวหกหางสี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ค่ะ เบิ้ลก็จะมีสี่สี่กับเก้าเก้าค่ะสามตัวสี่หางเก้าสี่เก้าสองสี่เก้าหนึ่งสี่เก้าศูนย์สี่สี่เก้าค่ะ มีผู้ใดเบิ่งมีผู้ใดมองบ่น้อของเจตานี่ มีผู้ใดชอบนำบ่ค่ะ มีไผมักนำบ่ชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่านไปเนาะบ่ได้ว่ากันกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตาม มากดไลค์มากดแชร์มารับชม ในช่องเจตาพารวยเนาะ กำลังแรงใจ กำลังใจดีๆ ให้กันเนาะค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะของเจตาก็จะมีสี่เก้ากับเก้าสองกับเก้าศูนย์เด้อค่ะ สามตัวเน้นก็จะมีสี่เก้าสอง สี่สี่เก้าค่ะ ฝากไว้พิจารณาเนาะ มาเบิ่งของเซียนต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นของอเพชรเนาะค่ะ อเพชรวันที่สิบห้า อเพชรเพิ่นเข้าไป วิ่ง เอาเขียนบ่หมดเลยพี่น้องนี่แหม เลข เลขบนออก สามตัวสามแปดหนึ่งเนาะ สองตัวแปดหนึ่ง เลขล่างสามห้าเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย เจตาเขียนบ่หมด กราบขออภัยเป็นอย่างสูง ของเพิ่นเข้าห้าหนึ่งเนาะค่ะ เข้าไปวิ่งลูดห้าหนึ่งเนาะ เข้าไปสองตัว วันที่แปดหลุด เอาให้เบิ่งประวัติมันค่ะ วันที่หกเนาะ วันที่หกของอเพชรเพิ่นก็เข้าไป เลขออกเก้าศูนย์ เลขออกศูนย์เก้าของเพิ่น ของเก้าศูนย์ค่ะ โมเมนต์ตัวนินตัวเจาะวิ่งเก้าเนาะ วันที่หก อันนี้วันที่แปด วันที่แปดเพิ่นหลุดค่ะ แปดหลุดไป วันที่สิบ เอาอเพชรวันที่สิบก็หลุด หลุดไปสองงวด แต่ผัดวันที่สามมาเนาะ วันที่สิบสาม วันที่สามเพิ่นอยู่ไสเนาะบาทนี่พี่น้องเอ้ย นี่เดวันที่สาม วันที่สามเพิ่นก็หลุดตอนนี้เริ่มต้นอาทิตย์ อัน เริ่มต้นอาทิตย์แรกเลยเนาะ โอ้ ชัดเจนอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เดือนมกราหกแปดเนาะ ปีใหม่ของอเพชรก็ได้ เจตาก็มาแจ้งสู่ฟังให้มาให้เบิ่งล่ะค่ะ วันที่สิบห้าของมื้อคืนเพิ่นเข้าเนาะค่ะ ห้าหนึ่งเนาะ เฮาก็ตามกันต่อประวัติ วันที่สิบสามเพิ่นก็เข้าตัวเบิ้ลเนาะค่ะ สามสาม ของอเพชร มีผู้ใดชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดกับพาน กราบขอบบุญขอบคุณคือเก่านั่นล่ะ อเพชรที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นไก่มาแล้วค่ะพี่น้อง ให้มาแล้ววิ่งรูดหกกับสามเนาะค่ะ สามตัว สามตัวเจตาเขียนมาแบบนี้ แบบ แบบใหม่หรือแบบใดบุพี่น้องเนาะ มันได้สตาร์ทแล้ว ก็สร้างเถอะเนาะพี่น้องเนาะ ขอแต่ให้เลขเข้า ขอแต่เลขดังเลขปัง เอาสามตัวก่อน หกสามสอง หกสามหนึ่ง หกสามศูนย์ค่ะ สามตัว สามตัวสามหางเด้อค่ะพี่ เอ้ย สองตัวสามหางนี่พี่น้อง ของอเพชรแหม เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะ มื้อวันที่สิบเจ็ดนี่แหม เบิ่งเอาพี่น้อง เพิ่นให้มาแบบนี้เจ๊ตาก็ลงแบบนี้เด้อค่ะ เพิ่นให้แค่สามหางเนาะ ไปกลับก็สิเป็นหกหางเนาะ กลับเอาเด้อพี่น้องกลับเอา ไปแล้วก็ต้องกลับเนาะ สามสอง สามหนึ่ง สามศูนย์ค่ะ ตัวเน้นของเพิ่นจะสามสองแล้วก็สาม สามศูนย์เนาะ เบิ้ลหกหกสามสาม วันที่สิบเจ็ดพิจารณากันของอเพชร งวดนี้เพิ่นให้มาแปลกๆเนาะพี่น้อง ให้สามหาง เอาก็ขอให้ เอฟ ซี ของอเพชรโชคดีเด้อค่ะคันผู้ใดจับตามองอยู่พิจารณา เอาไปลองซิมเบิ่งถ้าโชคดี เป็นของวันที่ สิบเจ็ดเนาะค่ะ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆทุกท่านเนาะ บ่ว่าจะเป็นเจ๊ปากแดง อเพชรเนาะค่ะ แล้วก็ของเจตาเองเนาะ มีสามเซียนสี่เซียนเนาะ สามเซียนกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีมั่นๆกัน ให้สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัย เดินทางไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัย กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ